รถบ้านเปิดตู้มาใหม่วันนี้ครับ ไบเล่ปาเจนปีสองพันหกราคาอยู่ที่สี่แสนสอง สภาพ เปิดตู้ก็คือสภาพนี้แหละครับสี่แสนสองถ้ามีติดแอร์กับจดทะเบียนบวกเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ พอถึงร้านก็ติดไฟเส้นให้สองฝั่งแล้ว ตอนนี้ถ้าจะเข้ารีสอร์ทก็ ก็จะถ่ายรูปมาสวยมาก ไบเล่ปาเจนปีสองพันหกครับเปิดตู้วันนี้สวยมาก เดี๋ยวดูภายในครับ ภายใน อ่า เดิมๆทุกจุดเลยตอนนี้ โอเคครับ ก็จะมีซิงค์ล้างจานตัวนี้ใช้ได้ปกติ ส่วนฮีเตอร์ผมจะถอดออกให้ เพราะว่าไม่เหมาะกับบ้านเราเพราะบ้านเราเมืองร้อน เตาแก๊ส คงไว้คงสภาพไว้โชว์ ตัวนี้โต๊ะ โต๊ะกลางสำหรับนั่งข้างหน้าครับส่วนข้างหน้าก็สามารถปรับเป็นที่นอนได้ ข้างบนเป็นซันรูฟ ภายในข้างหน้าก็จะทำเป็นที่นอนหกฟุตได้ แล้วก็ หรือจะคงสภาพเป็นโซฟาอย่างนี้ก็ได้ครับ พักได้สอง ตรงนี้จัดเป็นที่นอนสองชั้นได้ แล้วก็ คงสภาพไว้ก็ได้ถ้าถ้าเราเข้ารีสอร์ทครับข้างหน้าถ้าที่นอนที่นอนหกฟุตข้างหลังก็คงสภาพนี้เลยครับ เช้ามาตื่นนั่งกินกาแฟถ่ายรูปคงสภาพเดิมถ่ายรูปสวย ในห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็น อ่าชักโครกเคลื่อนที่ครับชักโครกเดินจากอังกฤษ ตัวนี้ บ้านเราถ้าเข้ารีสอร์ทก็ถอดใส่ชักโครกบ้านเราได้ครับ ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ตัวนี้ตู้เสื้อผ้าครับ สี่แสนสองหมื่นบาท สภาพตามคลิปนี้เลยครับ